สวัสดีครับ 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 กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องยูบอลเมื่อคืนเล่นซะเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียวเชียวบาซ่าเนี่ยเหลือเก้าคนนะ แต่ก็ยังสามารถชนะได้ จริงๆแล้วเมื่อคืนนี้ใครโดนก็ได้นะ ต้องไม่ใช่เลวานดันเป็นเลวานนะ เออทำให้เกมรุกมีปัญหานิดหน่อย แต่ก็ถือว่ายังรักษาสกอร์และเก็บชัยชนะได้ครับสำหรับบาซ่าเมื่อคืนต่อลูกหนึ่งก็เจ้าไปสำหรับคนที่แทงนะครับผม วันนี้เอามาหนึ่งคู่แล้วกันจัดมาให้แล้วครับ เป็นคู่ของวันพุธที่ เก้า พฤศจิกายนครับแมนซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซี เป็นบอลถ้วยเล็กที่สุดของเกาะอังกฤษนะครับผมก็คือเป็นบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับผม เดี๋ยวไปดู line up ของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าว่ามีใครลงบ้าง จริงๆแล้วผมคาดการณ์ว่าน่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นสำรองอ่าเขาต้อง rotation นักเตะของทั้งสองทีมครับ มาดูกันว่าใครลงบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กแต่ก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันครับผม ไปดูเจ้าบ้านก่อนดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้มาแผน สี่ สาม สาม นะ ไล่จากผู้รักษาประตูไปเลย ผู้รักษาประตูนี่เป็นประตูสำรองนะครับ ใช้เป็นสเตฟานโอเตกานะครับผม แบ็กซ้ายครับผม แบ็กซ้ายใช้เป็นเซกิโอโกเมส แบ็กขวาใช้เป็นลิโก้เลวิสครับผม ส่วนเซนเตอร์ก็ยังใช้ตัวหลักอยู่นะ อ่า เป็นเซนเตอร์ตัวหลัก เป็นเอมิลิกลาปอกยืนคู่กับรูเบนดีอาร์นะครับผม ขยับมาดูแดนกลางสามตัวครับผมฝั่งซ้ายเลยนะ เป็นฟิลโฟเดนนะครับผม ฝั่งขวาใช้เป็นโคปาเมอร์นะ แล้วก็กลางรุกครับทำเกมใช้เป็นอีคายกุนโดกันนะครับผม หน้าสามตัวครับผม เป็นแจ็คกลินฝั่งซ้ายครับผม แล้วก็ริยาดมาเลสฝั่งขวา หน้าเป้าครับผม อาจจะเป็น false nine ครับ เป็นจูเลียนอาวาเลสนะครับผม line up ของแมนซิตี้ก็ rotation ขนาดนักเตะ rotation เขาก็ยังดูดีอยู่นะครับผมสำหรับแมนซิตี้ไปข้ามไปดูฝั่งทีมเยือนครับเชลซี สี่ สาม สาม เหมือนกันครับผม ไล่ไปผู้รักษาประตูครับใช้เป็นอาดูอาเมนดี้นะครับผมแบ็กซ้ายใช้เป็นมาคูคูเรย่าแบ็กขวาใช้เป็นเซซ่าแอปลิกวยต้าแล้วครับผมเซนเตอร์ยืนคู่กันครับคูลิบรีเขากลับมาแล้วครับคูลิบรีครับผมกลับมาแล้ว แล้วก็ฝั่งขวาครับเซนเตอร์ฝั่งขวาใช้เป็นเอ่อทาเวลโชลาบาเอ้ยไม่ใช่ดิทาโวชาโลบานะผมพูดผิดพูดถูกพูดถูกบ้างพูดผิดบ้างเออลิ้นพันกันก็วันนี้อย่าถือสานะก็ นิดหน่อยครับผมนิดหน่อยครับเมื่อคืนจัดมาหนักนิดหน่อยนะอ่ะไปดูแดนกลางครับผมแดนกลางใช้เป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับผมแล้วก็ลอฟตัสชีกรวมไปถึงเดนิสซาคาเรียครับเป็น holding midfield ครับ box to box นะ หน้าครับหน้าสามตัวครับฝั่งซ้ายก่อนใช้เป็นเมสันเมาส์ฝั่งขวาใช้เป็นคริสเตียนพูลิสิตหน้าเป้าใช้เป็นอาร์มาโดโบยานะครับผมนี่ก็ อายุยังน้อยครับผมก็เป็นดาวรุ่งอาจจะเป็นตัวหลักสำคัญ key man สำคัญของเชลซีในอนาคตก็เป็นไปได้ครับสำหรับ line up ของเชลซีวันนี้ โดยรวมแล้วเจ้าบ้านแมนซิตี้ดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะ rotation กันทั้งสองทีมนะแต่นักเตะแมนซิตี้ก็ยังดูดีกว่าพอสมควรเลยนะครับผมต้องลำบากแน่นอนครับผมสำหรับทีมเยือนเชลซีวันนี้ถึงจะเป็นถ้วยเล็กแต่ก็น่าจะสนุกแน่นอนครับผมซัดซัดกันยับแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นทีมใหญ่ทั้งคู่นะ เดี๋ยวไปดูรายชื่อนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ลงแน่ๆครับสำหรับคืนวันนี้นะเริ่มต้นไปอัปเดตของฝั่งแมนซิตี้เจ้าบ้านก่อนนะครับผมก็เริ่มคนแรกครับเป็นเควินฟิลิปครับที่เจ็บยาวตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาแล้วครับยังไม่ได้เล่นรวมไปถึงคายวอลเกอร์ด้วยครับผมนี่ก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เจ้าคอนเซโลครับติดโทษแดงนัดที่แล้วมาครับส่วนเชลซีมีโฟฟาน่าครับผมที่มีการบาดเจ็บเหมือนกัน hamstring นะรวมไปถึงแองโกโลกองเต้เหมือนกันครับนี่ก็ hamstring เหมือนกันครับเป็นอะไรกับต้นขาด้านหลังนักนะเออเกป้ามีการเจ็บข้อมือครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ลงหรือเปล่าเพราะว่ามีการดีขึ้นแล้วส่วนลีเจมนี่ก็ hamstring อีกแล้วครับผมโหนัดกันมาเจ็บทั้งนั้นเลยนะเบนชีเวลก็ hamstring นะครับผม top form มากๆเลยครับผม hamstring สี่คนแล้วเชลซีครับผม อย่างที่ผมเคยพูดเสมอครับว่า hamstring นี่เป็นจุดที่นักเตะมักจะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับเพราะว่า hamstring มันเป็นกล้ามเนื้อที่มีโอกาสบาดเจ็บได้ง่ายจากการ sprint นะครับถ้าเราวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุด hamstring จะทำงานหนักครับผมมันเป็นเรื่องของการกระชากครับผมโมเมนตัมและแรงเหวี่ยงครับทำให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นกระชากกระตุกกระทันหันทำให้มีการฉีกขาดได้ครับผมสำหรับกล้ามเนื้อ hamstring ครับเชลซีก็รับไปเต็มๆเลยครับสี่คนครับ top form มากครับผมสำหรับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะอ่ะก็นี่เป็นรายชื่อนักเตะที่ไม่ได้ลงแน่ๆครับมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับ สถิติหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผมแมนซิตี้นี่เจ้าบ้านนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งครับผมอีกนัดหนึ่งไม่ได้แตะครับส่วนเชลซีทีมเยือนนะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดนี่ก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เดี๋ยวไปดูสถิติที่เจอเจอกันมาของทั้งสองทีมครับผมหกนัดหลังสุดที่เจอกันมาครับผมก็ค่อนข้างสูสีเหมือนกันนะเชลซีเออแมนซีก่อนครับแมนซีเจ้าบ้านชนะสามครั้งแล้วก็เชลซีก็ชนะสามครั้งเหมือนกันครับยังไม่เคยเสมอกันเลยครับรวมทุกรายการแล้วที่เจอเจอกันมา ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ต่อหนึ่งลูกอะต่อเยอะเหมือนกันนะ ก็ตามคาดการณ์ครับ ถึงแม้ว่าจะต่อเยอะแต่ก็ดูดีและเป็นต่อมากกว่า อ่า เพราะว่าเชลซีมีปัญหาการบาดเจ็บหลายคนนะครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยเล็ก แล้วก็ rotation rotation ซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็มีผลกระทบแน่นอนครับสำหรับนัดนี้นะ อืม ฟอร์มแมนซิตี้ค่อนข้างดูดีกว่าพอสมควรนะ ส่วนเชลซีก็ประสบปัญหาอย่างหนักเหมือนกันครับผม ต้องจูนกันหน่อยครับ นักเตะที่เข้ามาใหม่ หรือว่าอยู่อยู่แล้ว รวมไปถึงโค้ชที่เพิ่งมาด้วยครับผม ต้องใช้เวลาเล็กน้อยถึงปานกลางถึงมากที่สุดครับ แต่ต้องมาดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะสำหรับทีมเยือนเชลซี ส่วนตัวแล้วถ้าราคาเปิดมาแบบนี้ผมว่าไปลองดีกว่าครับ หนึ่งลูกมันก็ คือมันก็เยอะ มันก็ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะ แต่ผมว่า โอ้โห ต้องลุ้นเม็ดสองนะ แล้วมันก็แบบ <tsk> ไม่ได้แบบขาดขนาดนั้นอ่ะ ส่วนตัวผมว่า อ่ะ อย่างมากก็ อ่ะ แพ้ลูกนึง เออ หรือไม่ก็ไปลุ้นเสมอเอาก็ได้ครับ ดูดี ดูดีกว่านะ ถ้าเล่นอย่างนี้ไปทีมเยือนดีกว่าเชลซีครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นรองแต่ผมว่าก็สามารถเล่นได้นะ หนึ่งลูก ถ้าเกิดใครชอบก็จัดไปครับตาม แต่ถ้าไม่ชอบก็สวนไปเลยครับ ไม่ว่ากันครับผม ถ้าเสียตังค์อย่ามาว่ากูกูละกัน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็เอาทีเด็ดมาให้หนึ่งคู่นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีบอลเดี๋ยวถ้าอะไรมีอะไรผมมาอัปเดตมาให้ใหม่แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ ไปละ วู้ฮู้ไป